ครับ ว่าเรื่องใหม่แล้วครับ ว่าด้วยไถปลูกแปลงใต้แล้วครับ ฮู้บ่ครับ มันเป็นคลองกลางจั่งซี้ได้จั่งใด ก็ผมใส่ผ่านยกร่องกลางนั้นนะครับ ก็เลยเอามาเกาะลงห้องกลางไว้ครับ สำบายครับจั่งซี้ แล้วก็ลงผ่านสามต่อก็ได้เลยครับ ว้าย คือขาวเลยครับวะ เดี๋ยวสู่ฟังนะครับ นี่ใส่เกียร์หนึ่งเห็นไหมครับ ห้อยยางบ่เหลือเลย สมดุลพอดีครับ ทักษะมันก็มีแค่นี้แหละครับ กับหน้าตาเฮา แล้วก็ AI ครับ ให้แทนครับ ขอบคุณ เมื่อกี้ว่าลงมอเฮ็ดง่าย เฮ็ดขึ้นมอให้มันก็ได้ครับ เห็นบ่ครับ รอบเครื่อง เดี๋ยวสิหาว่าลาโม้ครับ พื้นฐานก็เห็นแล้วนะครับ รอบคันเร่งส่ำนั้นนะครับ ไปหลายกว่านั้นมันฟรีถิ่มนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันกินสุดยางพอดีครับ ก็ตามมาร์กนั่นแหละครับ คัดท้ายบ่ต้องขันแน่นครับ ให้ว่ามันลงล็อกครับ แล้วมันสิขยับหาเอง โซ่ก็บ่ตึงปานใดล่ะครับ ตึงเติบ แม่นบ่ล่ะครับ ผมสิเว้าสู่ฟังอีหลีเด้อครับ รถไถนี่ผม สู่รถนะครับ ผมเป็นคนจั่งใดน้อ สิว่าถูกรังแกมาก่อนก็บ่แม่น สิถูกเหยียดหยามมาก่อนก็แม่นนะครับ ผมก็เลยบ่มักแรง ก็คือเอามาอ้างกัน มาอ้างรถนั่นรุ่นนี้ ต้องนั่นต้องนี่ แล้วมันเฮ็ดให้คนบ่เคารพของครับ ที่สำคัญนะครับ ยากกันไปเบิดซุแนวนะครับ อันนั้นอันนี้ดี ไปๆ มาๆ มันก็เลยมีแต่คนตี บ่มีคนเฮ็ด แม่นบ่ครับ ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่ากันครับ ถ่ายเบิ่งพร้อมนะครับ บ่ต้องให้ผู้ใดถ่ายพร้อมเลยครับ สำหรับลิ้นหน้าแปลกๆ อย่างนี้ครับ รถไถแฮงทองมาหลาย บ่ต้องไปอ้างกันเรื่องแฮงหรอกครับ มันสิมีปัญหาแต่มันฟรีถิ่มนะ บ่ให้มันติดจนล้อหมุนบ่ไปจักเทื่อ รุ่นใดก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ พื้นฐาน เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ล็อก ตามแบบเป๊ะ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  ท้ายมันยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันใบมันน้อยลงแม่นบ่ครับ เอาไปคัดออกไปหน่อยหนึ่ง ผู้ลางคนจะได้ตั้งเรียงหน้ากันใส่ลาย แค่อีกสอง กินไปแค่เครื่องยางไง เนี่ยสามารถเขาเข้าไปอีกนะครับ แล่นสองรอบค่อยทำ เขาแล่นรอบเดียวก็มี ว่าเจ้าของเสียหลายได้หน่อยใจครับ อันนี้สิไถนี่ไว้ แล้วก็สิไปกู้มันแปลงนู่นครับ แล้วก็สิมาปลูกแปลงนี้ เดี๋ยวไถแล้ว ไถแล้วเดี๋ยวสิถ่ายไปให้เบิ่งเป็นแปลงครับ สวัสดีครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัย